สวัสดีครับท่านผู้ชมและชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับมาอัปเดตผลทุเรียนนะครับของสวนทิพย์ขวัญนะครับของคุณลุงต้อนนะครับ หลังจากที่มาถ่ายก่อนหน้านี้นะครับ ผ่านไป 20 วันนะครับ ประมาณ เกือบเดือนนะครับ ประมาณเกือบเดือนนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ติดผลโตแล้วนะครับ ตอนนั้นก็ยังเป็นดอกอยู่นะครับ ดอกตาตุ่มเล็กๆนะครับ ตอนนี้ลูกก็เนี่ยดูฝ่ามือนะครับ ก็โตพอสมควรแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เขาเรียกว่าเกสรนะครับ เกสรในหางไหมนะครับ ถอดหางออกเนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบเดือนนะครับ ผลโตขนาดนี้นะครับ แล้วก็ยังเหลือระยะเวลาอีกสักประมาณเดือนครึ่งนะครับ ก็จะ พอที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ ผลทุเรียนสวยๆนะครับ นี่ครับต้นนี้นะครับ คุณลุงต้อนเนี่ยได้เก็บไว้นะครับ นับดูแล้วนะครับจำนวน60 ลูกนะครับ นี่ครับ60 ลูกต่อต้นนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ อันนี้เป็นต้นที่ออกดอกที่ผมมาถ่ายช่วงแรกๆนะครับ นวลครับข้างบนก็มีนะครับ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดที่ ยังไม่เคยเห็นนะครับ ผลทุเรียนเล็กนะครับ ในภาคอีสานหรือว่าใน อำเภอคำตะกร้านะครับ ก็ยังมีสวนของคุณลุงต้อนนะครับ ที่ตอนนี้ออกลูกออกผลแล้วนะครับ นะครับ ลูกสวยๆมากนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ หลายๆต้นนะครับ ช่วงนี้ก็จะถ่ายเกี่ยวกับต้นทุเรียนนะครับ ยาวๆไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่กำลัง ออกดอกออกผลนะครับกำลังสวยนะครับ นี่ครับ ดูแต่ละลูกนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าติดเยอะนะครับ แต่จริงๆต้องแต่งลูกออกนะครับ แต่ คุณลุงเนี่ยไม่แต่งนะครับ แกจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ต้นนี้เก็บไว้ดูนะครับ นี่ครับ เก็บไว้ดู นี่ครับ ก็ผมก็เพิ่งได้เคยสัมผัสนะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่เห็นผลทุเรียนเล็กนะครับ เยอะขนาดนี้นะครับ ต้นครับสวยงามมากนะครับ ถ้าดูด้วยตาเปล่านะครับ ถ้าดูผ่านกล้องนี่อาจจะ แดดจ้านิดนึงนะครับ วันนี้นะครับ เพราะว่าแดดอากาศร้อนนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่ 19 ถึง 22 นะครับ ก็จะมีพายุเข้ามาสู่ โซนภาคอีสานนะครับ ยังไงก็ทุกท่านเนี่ยรักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะพาถ่ายดูหลายๆต้นนะครับพาชมสวนของ คุณลุงต้อนนะครับ อันนี้เป็นต้นแรกนะครับ แล้วยังมีอีกหลายต้นนะครับที่กำลังทยอยออกดอกนะครับ เดี๋ยวดูกันยาวๆไปเลยนะครับคลิปนี้นะครับ นี่ครับดูโอ้สวยมากนะครับ ถือว่าโตเร็วมากนะครับใช้ระยะเวลาแค่20 กว่าวันนะครับที่ผมมาถ่ายตอนนั้นที่มาผสมตอนกลางคืนนะครับ ประมาณ20 กว่าวันเท่านั้นเองนะครับ จากที่เป็นดอกนะครับหางเกสรเนี่ยกำลังไหม้เนี่ยก็ ออกมาเป็นลูกโตขนาดเกือบเท่ากำปั้นแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นี่ยังมีอีกหลายต้นนะครับเดี๋ยวชมฝั่งนี้ นี่ครับต้นที่กำลังออกดอกก็มีนะครับดูสังเกตหญ้านะครับช่วงนี้จะไม่ตัดหญ้านะครับนี่ครับหญ้าอุดมสมบูรณ์มากนะครับเพราะว่า ต้องการให้น้ำตลอดนี่ครับต้นนี้กำลังออกดอกนี่ครับ ดอก ก็ ถือว่าสวยงามนะครับ ข้างล่างเยอะเลยนะครับ สวนลุงต้อนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกสวนหนึ่งนะครับที่ มีทุเรียนนะครับอายุ7ปีนะครับ6ปี ย่างเข้าสู่ปีที่7นะครับ ถือว่าต้นใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ออกลูกมา ปีนี้เข้าเป็นปีที่3นะครับ ปีกายนี้ไม่ออกนะครับเว้นปีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาปีนี้ออกนะครับ นี่ครับดูต้นนี้นะครับต้นที่มาผสมเกสรตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับก็ยังถือว่าเยอะนะครับลูกกำลังจะโตนะครับ แต่ก็น่าจะได้แต่งออกนะครับเพราะว่ามันถี่เกินไปนะครับ ถือว่าเยอะเกินไปนะครับนี่ครับ นี่ นะครับต้นเดียวนะครับ ก็โน่นครับข้างบน นะครับแดดจ้าไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับกำลัง ลูกเท่ากำปั้นมือนะครับ เยอะเลยนะครับ ไอ้ส่วนที่ออกดอกก็กำลังออกดอกนี่ครับ ก็มาไม่พร้อมกันนะครับนี่ กำลังเป็นตาตุ่มดอกก็มีนะครับเล็กๆนะครับ ก็น่าจะเป็นที่สภาพอากาศนะครับ เนี่ย เพราะว่าคุณลุงก็ปล่อยแบบธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ทีแรกก็งดน้ำที่จะให้เขาออกดอกเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ก็ปล่อย แบบธรรมชาตินะครับก็เลย รดน้ำปกตินะครับ แล้วเขาก็ ติดดอกมานะครับติดดอกมานะครับ โน่นครับ ข้างบนนะครับโอ้เยอะเลยนะครับก็ติด เฉลี่ยหลายต้นนะครับที่ดูกันแล้วน่าจะประมาณสัก 1 2 3 4 5 6 7 8 ต้นนะครับ ที่เป็นผลนะครับ นี่ครับดูว่า เขาโตขนาดไหนนะครับ นี่ครับลองเทียบกับฝ่ามือดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับแค่เดือนเดียวนะครับ หลังจากที่เขาสลัดหางทิ้งนะครับ ที่เป็นหางยาวๆนะครับสลัดหางทิ้งก็เดือนเดียว แต่ต้นนี้น่าจะมี2รุ่นนะครับนี่ครับอันนี้ผลใหญ่แล้วนะครับนี่ครับประมาณนี้แล้ว นะครับ นี่ครับ โอ้สวยมากครับ ผลทุเรียนเล็กนะครับ แต่ส่วนไอ้ที่กำลังออกดอกก็มีนะครับนี่ครับต้นเดียวกันนะครับ ออกดอกไม่พร้อมกันนะครับ เนี่ยก็ทยอยมานะครับเกษตรมือใหม่นะครับ การปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ นี่ ช่วงนี้นะครับคุณลุงก็ฉีดเฉพาะ แคลเซียมโบรอนเท่านั้นเองนะครับกับบำรุง สังกะสีนะครับ พวกนี้นะครับเพื่อที่จะ เพิ่มแร่ธาตุ สารอาหารให้กับต้นทุเรียนนะครับ ยังไงท่านใดที่รับชมแล้วยังไม่ติดตามนะครับก็ ฝากทุกท่านกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับจนลูกเขาโตนะครับ แล้วก็ อัปเดตเป็นระยะระยะไปนะครับจนได้เก็บผลผลิตนะครับนี่ ตอนนี้นะครับน่าจะปลูกไว้ทานเองได้นะครับ เพราะบ้านใดที่ยังไม่เคยปลูกต้นทุเรียนก็ ปลูกง่ายแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้อง เรียนรู้นะครับใส่ใจแล้วก็แก้ไขปัญหาเกี่ยวกับโรคพืชได้นะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ตอนนี้ในภาคอีสานเราก็เริ่ม ปลูกกันเยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะในโซน อำเภอคำตะกร้านี้นะครับก็จะมีสวนทุเรียนเยอะนะครับมากกว่า10สวนขึ้นไปนะครับ รวมๆแล้วน่าจะ เป็นพันต้นนะครับพันกว่าต้นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ